เก็บของทยอยกลับแล้ว ตลาดวัดประชานิมิตร
เลือกเขานะมาเลือกเขาเสือเหลือง
พ่อใหญ่จอยเราไปไส
นั่นเขาเสือเหลืองเลือกหาเลือก
ไสล่ะเสื้อเหลือง
นั่น
เสื้อไปต้องแหงเนี่ยน่ะ เออ
บ่อนไหนล่ะ
กบ นี่กบครับ ขายกบ ขายกบ ปลาดุกนากบนา นานี่มีแต่ของมาจากนาครับ ธรรมชาติ มีแต่ของมาจากธรรมชาติครับ ทั้งกบทั้งปลา นาบ่มีของเลี้ยงครับ เลี้ยง เนี่ย ปลาทูก็ทูทะเล ไข่ก็ไข่เป็ด ไข่เป็ดนา บ่มีไข่เป็ดเลี้ยงครับ คนมา คนเริ่มทยอยมาเยอะแยะเลย ปลาดุกนา <coughs> เก็บกำหมดแล้ว ค่ำแล้ว 5 โมงแลง 4 โมง 5 โมง เก็บของแล้ว
แซ่บจะว่าได้ล่ะ แซ่บไปเนี่ย เอาตะกี้เก็บเร็วแต่ว่า ขายดีบ่
สวัสดีจ้า
ขายดีเก็บเร็ว
เบิ่งมาขาย
ไปยังไงล่ะแก
ตลาดสด ตลาดสดอุทุมพรนะครับ คนหลั่งมาเรื่อยครับ มาทยอย ทยอย ทยอยมาแล้ว คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับผม